สวัสดีครับจากกลุ่ม FIFA online 3 by Joystickthai นะครับ ก็จะมาสอน วิธีการเล่นเกมรับนะครับ แบบไม่ให้มันแบบเข้าพรวดไม่ให้มัน หลังหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูกันว่าเป็นยังไง ก็อันนี้มาถึงการแผนการเล่นก่อน แผนการเล่นนี่จะเป็นแบบ 4-2-3-1 นะครับ ก็แผนอาร์เซนอลยุคไร้พ่ายนะฮะ ก็การตั้งค่าแท็กติกก็จะเป็นอย่างเงี้ย60 70 20 นะครับ แล้วก็เกมรับก็จะลดลงไป เรามาดูกันเลยครับ กลางรับนี่ควรจะใช้ตัวสูงตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่คล่องตัวตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่แบบ พร้อมที่จะแบบรอสวนกลับอะไรอย่างเงี้ย จ่ายบอลดี จ่ายบอลยาวดี เลี้ยงบอลได้นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้แจ็ควิลเชียร์กับอเล็กซานเดอร์ซงนะฮะซงที่จะเอาไว้ชนอะไรเงี้ย วิลเชียร์จะเอาไว้แบบเก็บตก
สวัสดีครับผมอดิศรพึ่งยาและคุณวีรศักดิ์นินกัดจะนำทุกท่านไปติดตาม
มาแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็บุกไปก่อนนะฮะยัง
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ
เป็น2ทีมยักษ์ใหญ่ที่ได้ครองแชมป์พรีเมียร์ลีกมาด้วยกันนะครับอาร์เซนอลพบเชลซี
อังเดรอาชวิน
อ้าวส้มหล่นเฉยเลย
ว่างอยู่เลยครับแล้วก็ซัดเข้าไปแล้วเป็นประตูนิ่งมากครับจังหวะนี้
ครับมาดูเกมรับครับก็วิธีนะครับ
ครับการว่า
ก็ให้เราเลือกบังคับ
เล่นและจบได้ดีจริงๆ
ตัวที่เป็นกองกลางรับนะครับอย่างของผมจะใช้ทรงกับ
โดยมีการ ครับ อัตูโรฟิดาล
วิลเชียร์ใช่ไหมก็บังคับทรงเดียวเลย
อีวานโนวิช
ตัวอื่นก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะเราก็ยืนคุมพื้นที่ไป ยืนคุมตำแหน่ง ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ระยะที่แบบคู่ต่อสู้เข้ามาแล้วแบบ ไม่ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ห่างเกินไปนะครับ
เนย์มาร์
เนี่ยเราก็ยืนคุมไปเรื่อยๆไม่ต้องทำอะไร
เมสซี่
นะครับ เดี๋ยวคู่ต่อสู้เขาจะส่งเสียเองนะ ถ้าเขาแบบไปไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อังเดรอาชวินได้ลุ้นครับโอกาสมาแล้ว
มาดูเกมลุกบ้างครับ
แล้วก็ได้ยิงดูนะครับเขาพยายามจะยิงจากข้างเท้าด้านนอกนะครับไปยืดเส้นยืดสายกันหลายคนเลยนะครับแต่น่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวสักหนึ่งคนครับลงสนาม
ครับ แต่เวลาโหม่งนี่ก็ต้องโหม่งเหมือนกันนะ ต้องกดบังคับตัวให้มันโหม่งนะ ไม่งั้นมันจะยืนเฉยๆอันนี้เราก็
ลิโอเนลเมสซี่
เอาลูซิโอยืนไว้ก่อน
พยายาม
บางทีมันแบบมีจังหวะให้คู่ต่อสู้ยิงอย่างเงี้ยเราก็
จังหวะที่เล่นง่ายครับสาประตู หมดความ สี่
บางทีก็เสียวๆนะ เหมือนว่ามันจะเข้านะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะ ก็ยืนเฉยๆ ยืนตามตำแหน่งเรา เดี๋ยวคอมมันจะเข้าบอลได้เองนะ
เกือบจะเสียลูกเตะมุมแล้วนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูเซฟได้เยี่ยมครับ
โอเค
เปลี่ยนการครองบอลแล้วครับตอนนี้
รับกันต่อ
อันเดรส อิเนสตาที่เป็นผู้เล่นชั้นยอดเลยนะครับลุยครับแล้วก็เล่นในเกมที่สุดยอดจริงๆวันนี้
เนี่ยครับเราก็บังคับตัวกลางรับนะฮะเอามันมายืนตำแหน่งที่มันอยู่ของมันนะฮะ
คุณรีสอนครับเคยเห็นใครเล่นแบบนี้
อันนี้จะเป็นด้านซ้ายวิวแชร์จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ
เขาเล่นกับบอลได้อย่างมั่นใจมากเลยครับ
เดี๋ยวคู่ต่อสู้เขาก็ส่งพลาดนั่นเองฮะ เราก็ได้จังหวะสวนกลับ
โอซิล
เวลาสวนกลับนี้จะได้ประตูง่ายสุดนะครับ
อัสปิลิเกวตา
โอเคเสียบอลมารับกันต่อ
ดิมาเรีย
วิธีนี้ก็ช่วยแบบเวลา คู่ต่อสู้จี้มาใช่ไหมเราก็จะแบบหลังหักอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะแบบ
แต่เขาบอลครับในแดนตัวเอง
เดี๋ยวคอมก็จะแย่งบอลของมันเองเวลาที่ คู่ต่อสู้เขาเลี้ยงจี้มาอยู่ในระยะแบบระยะคุมโซนของกองหลังเนี่ย
ไปแล้วนะ
กองหลังจะเข้าแย่งบอลเอง
ล้ำหน้าซะก่อน
นั่นแหละครับ มันใกล้มากๆเป็นโอกาสที่ใกล้เคียงที่ได้ประตูที่สุดแล้วครับ
โอเคครับเลือกไปที
ดิมาเรีย
่ นี่ก็ใช้อาชวินไปก่อน
ก็พยายามที่จะหาเพื่อนนะครับในจังหวะผ่านบอลแต่สุดท้ายลูกมันออกข้างครับ การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลเยี่ยม กาเอลคลิชี และแล้วก็เป็นจังหวะยิงครับนักเตะคนนี้นั้นมีโอกาสที่จะยิงอีกครับ
เท้าซ้ายครับมุมไม่ดีครับ ก็ไม่เข้าใจทำไมไม่ยิงเท้าขวา
ก็แปลกใจนะครับที่เขากล้า
โอเค เวลาหม่งก็ต้องหม่งนะครับคือแบบ
อังเดรอาชวิน อีวานโนวิช
โอเคมารับกันต่อ
เนมาร์
ก็เลือกไปที่ทรงนะเนี่ยครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะมันจะวิ่งทำทางวิ่งทำอะไรปล่อยเขาไปครับเนี่ยเดี๋ยว
เมสซี่ อิเนสตา
คอมมันจะแบบเข้าแย่งบอลเราเองบางทีก็เปลี่ยนตัวควบคุมเราเองอย่างเงี้ยเวลาที่เราจะได้บอล
โอซิล อังเดรอาชวิน
โอเคอันนี้ส่งทิ้งไปเดี๋ยวมาสอนวิธีรับกันต่อ นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวมันก็แย่งของมันเอง
เคปเลอร์เฟเรล่า ดูครับเขาอ่านเกมขาดครับเท้าเข้าไปสกัดจังหวะผ่านครับเอดูอาโด อาเวส โรซิสกี้ โอ้โหนี่ถือว่าท้าทายผู้ตัดสินเลยครับยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขาซัดคนเดียวไป2ประตูนะครับคุ้มค่ากับเงินจริงๆ
สบายครับ 2-0
น่าแปลกใจจริงๆครับผมคิดว่าพวกเขาบุกแล้วน่าจะได้ประตูแต่ว่าสุดท้ายก็โดนโต้กลับ
ออกเลยนะครับก็ จบวิธีการ
เสียประตูไปได้
และก็เป็น
ตั้งรับแบบง่ายๆเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาสอนกันใหม่สวัสดีครับ
2-0 ครับ